เรียกเข้ามา เรียกเข้ามา แมวใกล้จะหลับแล้วนะ โอเคใกล้จะหลับแล้วกลัวทุกคนไม่ได้เห็นว่าใครพูด
จะนอนก็ยังไม่ได้นอนเลยดูสิขนาดมันนอนมันยังไม่หยุดพูดเลยอุดจมูกหรือจะอุดปากมันดีวะเนี่ย ไม่ได้ผลตบให้ตื่นดีกว่าไหม
ใกล้ง่วงแล้ว คงต้องนอนอีกสักพัก
มันทำอะไรของพวกมันเนี่ยกูยังไม่หลับ มันไม่มีทางรู้หรอกว่าเราหลับ
นอนคิดอะไรดีแก้เซ็ง
โอ้โห ร้านเองนี่โคตรขายดี
ดีจัดไม่ต้องคิดบัญชีละ
ส่วนเขานี่ ปิดงบแต่ละทีละเขาเลยน้อย
ได้ดมซะหน่อยหลับสนิท
อย่าให้กูได้นั่งคิดเพราะกูจะไม่ได้คิดนะสิ
เดี๋ยวตื่นมาวิทย์ต่อ
ขอมือเธอหน่อยได้ไหมน้อง ขอย้อยเป็นสถิติโลกได้หรือยัง นอนในเหลี่ยมมันสบายจัง
แต่ช่องนี้กลมจังหลับสบายกว่า